skin ไม่เอาดีกว่าหยอกหยอก ทั้งเรียน
เออเหี้ย
อะไรเอซุส12,000อะไรเอซุส12,000
เฮ้ยผู้สาวผู้สาว สองคนเลย
ผู้สาว
สวัสดีครับ ซื้อปืนไม่ทันนะครับ มีผัวกันยังอะครับ
ยังไม่มีอ่ะ
จะม้วนซะหน่อย จบแล้ว ถ้าเป็นซองดิตายแน่แม่ง
ยังไม่มีอ่ะ ตอนเนี้ย ให้กูตอบนะ
แม่ง
แล้วเสียงอย่างชัดเลย ไปดีกว่า
เฮ้ยมึง เฮ้ยเบนเข้าไปเล่นหยอกหยอกแต่
เออ
แต่พี่ไม่ชอบเล่นไฮไลท์แล้วเดี๋ยวนี้ มันเป็นไรไม่รู้ยิงหัวไม่ขึ้นเลย เฮ้ยจบตานี้ก่อน แบบขอห้องซ้อมอ่ะเออไม่อยากเอาไฮไลท์ เออมีตังค์อยู่ที่มีอยู่50 บาทเนี่ย ใน wallet มีอยู่50 บาทเนี่ย20 บาทมั้งแต่แพ้ พี่ได้3 kill จำได้อยู่เล่นกับเพื่อนตอนนั้นน่ะ มันอยู่ไหนวะ
เอาค้างอีก เออ
เฮ้ยแม่งวิ่งไม่ติดไอ้เหี้ย ทำไมปืนนี้มันโกงจังวะเดี๋ยวเกมก็ nerf ไรแค่ เดี๋ยวเกมก็ nerf แล้วปืนเนี้ย อะไรนะเบนพูดว่าอะไรวะ ฮะ ไอ้เบนเล่นแผนเดิมดิเบนแผนเดิมที่เราแอบอะ รอมันวิ่งมาที่รอมันวิ่งมาแล้วก็ยิงมันอะที่เราแอบอะ มันต้องเล่นเหลี่ยมเป็นด้วยนะ ก็หัว36เอง เออปรับใหม่ เอ้าเด็กกินโดนอะไรวะ เฮ้ยเหี้ยไม่โอ้สัตว์เลย ซ้ำเลยซ้ำเลย คุณขาทำ ไม่ขออีกตาหนึ่งได้ไหมเบนแก้มือ ที่ไม่ชอบแบบเล่น เออ เด็กกินไม่เอาเลยว่ะหยอกหยอก ถ้าเจอ
เออเหี้ย
ถ้าเจอพวกที่มันแต่งตัวไงพี่จะเล่นออก ไม่ใช่รอมันวิ่งมารอมันวิ่งมาแล้วก็เอามันน่ะ ที่เราเล่นตอนนั้นชนะบ่อยๆอ่ะ เออ ไม่ก็ คิดแผนอะไรดีวะ
อืมเก็บเรียบ
ตี้เลย ไอ้เหี้ยลากโคตรยากเลยว่ะ ไม่น่าเอาปืนนี้มาเล่นเลยว่ะ
ยิงฟ้าเลยเหรอ
โอ้โหเหี้ยลากโคตรยาก ปกติพี่จะลากพี่ยิงตัว
ใครกัน
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยโดนเฉย โคตรฟุกไอ้เหี้ย กดดันยังวะคนดู เนี่ยโอ้แม่งแรงยังวะปืนนี้เฮ้ยมันเอาเคียวได้กี้ระวังหลัง เฮ้ยอย่ายิงดิแม่งนั่นก็ยิงเอ้ยได้กี้เอา
พอดี
ชาร์จแบตได้ เอามันชุบพี่เอาเร็วเร็วมาเร็วระวังหลังสวย เชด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  โคตรตึง ม้วนม้วน ใช่นะ เอ๊ะตามไปกัน ไอเพลงที่เขาใช้อ่ะลืมชื่อแล้วไม่ฟังอยู่ เนี่ยที่เล่น C1 แรงแม่งแรงโก17 คิวไอ้เหี้ย เออมันวิ่งมาเอาดิเอาดิ
โอเค
ตึงยังวะ
หืมหกตัวแล้วเหรอโหโคตรเก่งอ่ะ อืมฝั่งกูก็ออกไปคนหนึ่ง ออกทำไม เออเหี้ย ลมหนึ่งครับ ลมหนึ่งครับกำลังขึ้นไปตามเช็ค เอาให้ได้นะเพื่อน อืม เหลืออีกสองตัวฮะแสดงว่าอยู่ข้างหลังกันแน่เลย
เฮ้ยไปช่วยเดียวดิหมูอะไรกันวะ
ยังงงครับยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย สวยครับ 6ตัวจบแบบสวยงาม
ชาร์จแบตเล่นแม่งไม่ถนัดเลยว่ะ
จบการไต่แรงแบบสวยงามมากครับ
ชาร์จแบตเล่นแม่งไม่ถนัดเลย แม่งติดแบต เออก็ได้ก็ได้มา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  เป้าที่ตรงนี้ด้วยนะ
โอเค เดี๋ยวซีซั่นหน้าค่อยมาว่ากันใหม่
ไม่ก็ดันขึ้นไป ไม่ก็เล่นแบบไม่ต้องให้มัน แบบตั้งตัววิ่งไปเอามันอะ
ไอ้นี่ก็ทักมาจังเลยโอ้
เออแต่กี้มาแอบตรงนี้ดิเนี่ย ลูกซองโผล่ลูกซองโผล่ลูกซองโผล่ สองเองอ่ะ เออ
ก็สรุปเลยแล้วกันนะ ซีซั่นที่ 12 ก็
เฮ้ยมันมาแล้วใช่ปะ
ขึ้นแรงแพทได้ขึ้นแรงแพทได้แค่นั้นแหละนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพราะว่าซีซั่นนี้ยาก